แซ่บหลาย หลอดเอ้ย หลอดเอ้ยเวลากินชมพู่ป่ะ กินชมพู่ป่ะแซ่บป่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ไอ้บุญหลอดเอ้ย หลอดเอ้ย หลอดเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บุญหลอดในเด้อครับช่องบ่าวสายัน ชาแนล เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้มันในเด้อครับ ฝากกดติดตามให้มันด้วยครับ ให้กดติดตามให้บักบุญรอดนำเด้อครับ มันอยู่กับผมได้สิบเดือนแล้วครับ ตอนนี้มันอยากได้เมียแห้งครับ นี่ครับ ใส่กดไลค์กดแชร์ให้บักบุญรอดนี่เด้อครับพี่น้อง รอดเอ้ย รอด รอดเอ้ย ครับ กินบักส้มผูอยู่ครับ กินเมื่อสองเปียงแล้วครับนี่เปียงที่สองครับนี่อิ่มแล้วครับใส่อิ่มแล้วเอาไว้แล้วครับ นั่น บอกครับมันเรียกของเจ้าของครับวันนี้มัน มึงมึงมึงมันอยากได้แม่ครับ เรียกของเจ้าของโอ้ยหลอดเอ้ยของละ นั่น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  นั่นนั่นนั่น นี่ครับอิ่มอิ่มแล้วครับ อืม ครับ ผมไม่ได้ค้างมาตลอดนะครับผมเอามันออกมาเล่นอยู่ครับน้ำสอนน้ำแรง นี่ครับนี่ขึ้นขึ้นขึ้นนั่นในมะพร้าวครับ มันแทนมันก็นั่นในตะกร้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญหลอดด้วยครับช่อง บ่าวสายัน ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ประมาณว่า ประมาณหกโมงเช้าก็เช้า